ประเทศลาว ลาว หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ 236,800 ตารางกิโลเมตร มีพรมแดนติดกับจีนทางทิศเหนือ ติดกับพม่าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ติดกับเวียดนามทางทิศตะวันออก ติดกับกัมพูชาทางทิศใต้ และติดกับไทยทางทิศตะวันตก กั้นด้วยแม่น้ำโขงเป็นบางช่วง มีเมืองหลวง และเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือเวียงจันทน์ ลาวเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่คริสตวรรษที่ 14 โดยเคยเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ซึ่งอยู่ในศูนย์กลางของภูมิภาค จึงกลายเป็นศูนย์กลางการค้าทางบก และร่ำรวยทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม หลังจากช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งภายในอาณาจักรล้านช้าง ได้แยกออกเป็น3ส่วนได้แก่ หลวงพระบาง เวียงจันทน์และจำปาสัก ก่อนจะตกเป็นประเทศราชของสยามในปีคริสตศักราช 1778 ยาวนานนับศตวรรษ จนเกิดวิกฤตการณ์ รศ. 112 ในคริสตศักราช 1893 ทำให้ดินแดนลาวทั้งหมดได้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส และได้รวมตัวกันเป็นประเทศลาวในคริสตศักราช 1949 หลังจากการยึดครองของญี่ปุ่น แต่ถูกฝรั่งเศสยึดครองอีกครั้ง กระทั่งได้รับเอกราชในคริสตศักราช 1953 ราชอาณาจักรลาวได้กำเนิดขึ้นโดยปกครองแบบประชาธิปไตย ตามรัฐธรรมนูญภายใต้การปกครองของสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวงศ์ ต่อมาลาวได้เผชิญกับสงครามกลางเมือง ระหว่างฝ่ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตต่อสู้กับรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งสนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ และได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ภายใต้การปกครองของราชอาณาจักรลาว ทำให้ลาวต้องเข้าไปเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ มีการก่อรัฐประหาร และการปกครองภายใต้ระบอบเผด็จการทหารอยู่หลายครั้ง เช่นการรัฐประหารของภูมิหน่อสวรรค์และกองแลวีรสาร การที่ราชอาณาจักรลาวเข้าไปพัวพันกับยาเสพติดของ CIA และการเพิ่มอำนาจทางการเมือง ให้กับกลุ่มทหารและสถาบันพระมหากษัตริย์ จนขัดกับหลักการประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญอย่างร้ายแรง ในวันที่ 21 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1975 ขบวนการนักศึกษา 21 องค์กรที่ไม่พอใจการปกครองของราชอาณาจักรลาว ได้จัดชุมนุมในเวียงจันทน์เพื่อเรียกร้องให้ล้มเลิกสถาบันกษัตริย์ หลังสงครามเวียดนามยุติลงในคริสตศักราช 1975 ขบวนการนักศึกษา 21 องค์กร ได้หันไปร่วมมือกับประเทศลาว ขบวนการปฏิวัติของฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่ได้ครองอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จ และสงครามกลางเมืองได้ยุติลง ประกอบกับกระแสเรียกร้องของเหล่าประชาชน และนักศึกษาได้มีการลงมติล้มเลิกระบอบกษัตริย์อย่างถาวร สมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา ในฐานะพระมหากษัตริย์องค์สุดท้าย ถูกเชิญเข้าค่ายกักกันในเวียงไซและสวรรคตอย่างเป็นปริศนา มีการเปลี่ยนระบอบการปกครองมาเป็นระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ และสถาปนาประเทศเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งในช่วงแรกลาวต้องพึ่งพาความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากสหภาพโซเวียต จนกระทั่งล่มสลายในคริสตศักราช 1991 ประเทศลาวมีส่วนร่วมในข้อตกลงการค้าเอเชียแปซิฟิก การประชุมสุดยอดอาเซียน การประชุมเอเชียตะวันออก และสมัครเป็นสมาชิกองค์การการค้าโลกตั้งแต่คริสตศักราช 1997 ก่อนจะได้รับการตอบรับในคริสตศักราช 2013 ลาวเป็นประเทศที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เอง มีการสร้างเขื่อน โดยผลิตจากพลังงานน้ำ และส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ไทย จีน และเวียดนาม ในด้านเทคโนโลยีนั้น ลาวได้เปิดให้บริการ 4G เป็นประเทศที่สองของอาเซียน ต่อจากสิงคโปร์ มาตั้งแต่คริสตศักราช 2012 ลาวยังเป็นประเทศที่เป็นจุดเชื่อมต่อของการคมนาคม โดยรถไฟไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน จากการมีทางรถไฟสายสำคัญ 4 แห่ง ซึ่งล่าสุดได้มีการเปิดใช้ทางรถไฟสายเวียงจันทน์ถึงบ่อเต็นในคริสตศักราช 2021 ลาวยังถือเป็นประเทศที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุด ชาติหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียแปซิฟิก โดยมีอัตราการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ GDP เฉลี่ย 7.4% นับตั้งแต่คริสตศักราช 2009 เป็นต้นมา แม้ปัจจุบันลาวจะเป็นประเทศที่มีการพัฒนาและความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่การปกครองแบบสาธารณรัฐ สังคมนิยมพรรคเดียวตามอุดมการณ์ของลัทธิมาร์กเลนิน นำโดยพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ทำให้ยังคงได้รับการวิจารณ์จากนานาชาติ ในด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศอันนำไปสู่ความยากจน ความเหลื่อมล้ำทางสังคม การจำกัดเสรีภาพพลเมือง และการกดขี่ชนกลุ่มน้อย ซึ่งยังเป็นปัญหาสำคัญกว่า 53% ของประชากรลาว อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ราบลุ่ม ลาวถือเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มากที่สุดแห่งหนึ่ง โดยมีทั้งชาวมอญ กัมพูชา และเผ่าม้ง อาศัยอยู่ตามหุบเขาทั่วประเทศ คำว่าลาวส์ในภาษาอังกฤษได้รับการบัญญัติโดยฝรั่งเศส ซึ่งรวมราชอาณาจักรลาวทั้งสามในอินโดจีนของฝรั่งเศส ในคริสตศักราช 1893 และตั้งชื่อประเทศเป็นรูปพหุพจน์ตามกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีมากที่สุดคือชาวลาว ในภาษาอังกฤษอักษร S เป็นอักษรที่ต้องออกเสียงและไม่ใช่อักษรเงียบในภาษาลาว ชื่อประเทศคือเมืองลาวหรือประเทศลาว ยุคก่อนประวัติศาสตร์และประวัติศาสตร์ช่วงต้น มีการค้นพบกะโหลกศีรษะมนุษย์ ยุคโบราณในปีคริสตศักราช 2009 ที่ถ้ำผาลิงในเทือกเขาอันนำทางตอนเหนือของลาว โดยกะโหลกศีรษะนี้มีอายุราว 46,000 ปี จึงกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์มนุษย์สมัยใหม่ที่เก่าแก่ที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการค้นพบโบราณวัตถุจากหินที่สันนิษฐานว่าร่วมสมัยเดียวกับช่วงปลายสมัยไพลโตซีนทางตอนเหนือของลาว หลักฐานทางโบราณคดีชี้ให้เห็นถึงสภาพสังคมเกษตรกรรมที่พัฒนาขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาล หลุมศพและสุสานประเภทอื่นๆบ่งบอกถึงสภาพสังคมอันซับซ้อน มีการค้นพบเครื่องสำริดในช่วง 1,500 ปีก่อนคริสตกาล และเครื่องมือเหล็กในช่วง 700 ปีก่อนคริสตกาล ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ของลาวได้มีการติดต่อกับอารยธรรมอื่นๆ เช่น อารยธรรมจีนและอินเดียเป็นต้น ตามหลักฐานทางภาษาและประวัติศาสตร์อื่นๆ กลุ่มชนเผ่าที่พูดภาษาไทยได้ อพยพจากกวางซีไปยังดินแดนทางตะวันตกเฉียงใต้ หรือดินแดนสมัยใหม่ของลาวและไทย ในช่วงระหว่างคริสตวรรษที่ 8 และ 10 ยุคล้านช้าง อาณาจักรล้านช้าง ประเทศลาวมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน จนถึงสมัยอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งสถาปนาขึ้นในช่วงคริสตวรรษ 14 โดยเจ้าชายฟ้างุ้ม ซึ่งพระองค์ถูกเนรเทศออกจากจักรวรรดิเขมร เจ้าชายฟ้างุ้มพร้อมทหารเขมร 10,000 นาย พิชิตดินแดนของลาวหลายแห่งในแถบลุ่มแม่น้ำโขง จนในที่สุดก็สามารถยึดครองเวียงจันทน์ได้ พระเจ้าฟ้างุ้มสืบสายมาจากกษัตริย์ลาวที่สืบสายอันยาวนานจากขุนบรม พระองค์ทำให้พระพุทธศาสนาเถรวาทเป็นศาสนาประจำอาณาจักร และเป็นรัชสมัยของพระองค์เป็นยุคที่ล้านช้างเจริญรุ่งเรือง ในเวลาต่อมาเสนาอำมาตย์ใหญ่ไม่สามารถทานทนต่อการประพฤติตนของพระองค์ จึงเป็นเหตุให้พระองค์ถูกขับออกจากเวียงจันทน์และเสด็จลี้ภัยไปอยู่บริเวณจังหวัดน่านของไทยในปัจจุบัน ในปี 1373 ซึ่งเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคต พระราชบุตรองค์โตของพระองค์ท้าวอุ่นเฮือน เสด็จขึ้นครองราชย์ภายใต้พระนามพระเจ้าสามแสนไทย และครองราชย์ยาวนานถึง 43 ปี อาณาจักรล้านช้างกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญในรัชสมัยของพระเจ้าสามแสนไทย แต่ภายหลังจากพระองค์เสด็จสวรรคตในปี 1421 ล้านช้างก็เริ่มเสื่อมอำนาจลง และเกิดความวุ่นวายยาวนานเป็นศตวรรษ ในปี 1520 พระยาโพธิสารราชขึ้นครองราชย์และทรงย้ายราชธานีจากเชียงทองมายังเวียงจันทน์เพื่อหลีกเลี่ยงการรุกรานของพม่า ต่อมาสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชขึ้นครองราชย์ในปี 1548 ภายหลังจากการสวรรคตของพระราชบิดาของพระองค์ โดยพระองค์โปรดเกล้าให้สร้างธาตุหลวง ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ประจำชาติลาว พระชัยเชษฐาธิราชเสด็จสวรรคตระหว่างที่พระองค์ทรงเดินทัพไปปราบกบฏในกัมพูชาและล้านช้าง ก็เกิดการโกลาหลไม่มั่นคงกว่า 70 ปี ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรุกรานของพม่าและสงครามกลางเมือง ในปี 1637 เมื่อพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิราชขึ้นครองราชย์ อาณาจักรล้านช้างได้ขยายอาณาเขตได้อย่างกว้างขวาง ทำให้รัชสมัยของพระองค์จึงถูกมองว่าเป็นยุคทองของประเทศลาว อย่างไรก็ตาม พระองค์เสด็จสวรรคตโดยไม่มีรัชทายาทสืบราชสมบัติ จึงทำให้อาณาจักรถูกแบ่งออกเป็น3ส่วน ในช่วงระหว่างปี 1763 จนถึง 1769 เมื่อกองทัพพม่าได้เข้ารุกรานทางตอนเหนือของลาว และหลวงพระบาง ในขณะที่จำปาสักตกเป็นประเทศราชภายใต้การปกครองของสยาม เจ้าอนุวงศ์ได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นพระมหากษัตริย์แห่งเวียงจันทร์โดยสยาม พระองค์ทรงสนับสนุนการฟื้นฟูศิลปกรรมและวรรณคดีลาว และได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์อันดีกับหลวงพระบาง อย่างไรก็ตาม เนื่องด้วยแรงผลักดันของเวียดนาม จึงทำให้พระองค์กระทำการกบฏต่อสยามในปี 1826 แต่กบฏครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จ และเวียงจันทร์ถูกทำลายอย่างย่อยยับ เจ้าอนุวงศ์ถูกคุมตัวมายังกรุงเทพในฐานะนักโทษ จนในที่สุดพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ที่นั่น การทัพทางทหารของสยามในลาวเมื่อปี 1876 ได้รับการอธิบายโดยชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในสยามว่าเป็นการกวาดต้อนทาสขนาดใหญ่ พรรคประชาชนสมัยอาณานิคม การประกาศเอกราชและสงครามกลางเมือง ในปีคริสตศักราช 1893 สยามได้เกิดข้อขัดแย้งกับฝรั่งเศส ในเรื่องอำนาจเหนือดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง จนเกิดวิกฤตการณ์รศ. 112 จากการใช้เล่ห์เหลี่ยมของโอกุสต์ ปาวีกงสุลฝรั่งเศส โดยการใช้เรือรบมาปิดอ่าวไทย เพื่อบังคับให้ยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง รวมทั้งดินแดนอื่นๆ ดินแดนลาวเกือบทั้งหมดก็เปลี่ยนไปตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของประเทศฝรั่งเศส ในปีนั้นและถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนฝรั่งเศส ต่อมาภายหลังดินแดนลาวส่วนอื่นที่อยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ก็ตกเป็นของฝรั่งเศสอีกในปีคริสตศักราช 1907 ราชอาณาจักรลาวในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพญี่ปุ่นได้รุกเข้ามาในลาวและดินแดนอินโดจีนฝรั่งเศสอื่นๆ เมื่อญี่ปุ่นใกล้แพ้สงครามขบวนการลาวอิสระซึ่งเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อกู้เอกราชลาวในเวลานั้น ประกาศเอกราชให้ประเทศลาวเป็นประเทศราชอาณาจักรลาว หลังญี่ปุ่นแพ้สงครามฝรั่งเศสก็กลับเข้ามามีอำนาจในอินโดจีนอีกครั้งหนึ่ง แต่เนื่องจากการที่เวียดมินปลดปล่อยเวียดนามได้จึงเป็นการสั่นคลอนอำนาจฝรั่งเศส จนยอมให้ลาวประกาศเอกราชบางส่วนในปีคริสตศักราช 1949 และได้เอกราชสมบูรณ์ในปีคริสตศักราช 1953 ภายหลังฝรั่งเศสรบแพ้เวียดนามที่เดียนเบียนฟู ผู้ที่มีบทบาทในการประกาศเอกราช คือเจ้าสุวรรณภูมาเจ้าเพชรราช และเจ้าสุภานุวงศ์ โดยมีเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้ามหาชีวิต พระมหากษัตริย์ จากอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบางเดิม และได้รวมทั้งสามอาณาจักรคือ ล้านช้างหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทร์ และล้านช้างจำปาสัก เข้าด้วยกันเป็นราชอาณาจักรลาว คริสตศักราช 1959 เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์เสด็จสวรรคต เจ้าสว่างวัฒนาจึงขึ้นครองราชย์เป็นเจ้ามหาชีวิตแทน เหตุการณ์ในลาวยุ่งยากมาก เจ้าสุภานุวงศ์หนึ่งในคณะลาวอิสระ ประกาศตนว่าเป็นพวกฝ่ายซ้ายนิยมคอมมิวนิสต์ และเป็นหัวหน้าขบวนการประเทศลาว ได้ออกไปเคลื่อนไหวทางการเมืองในป่า เนื่องจากถูกฝ่ายขวาในลาวคุกคามอย่างหนัก ถึงปีคริสตศักราช 1961 ร้อยเอกกองแลทำการรัฐประหารรัฐบาลเจ้าสุวรรณภูมา แต่ถูกกองทัพฝ่ายขวาและฝ่ายซ้าย รุมจนพ่ายแพ้ กองแลต้องลี้ภัยไปสหรัฐจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์ทางการเมืองในระยะเวลาไม่นานหลังจากนั้น บังคับให้ลาวต้องกลายเป็นสมรภูมิลับของสงครามเวียดนาม และเป็นปัจจัยก่อให้เกิดการรัฐประหารและสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อภายใต้การแทรกแซงของชาติต่างๆ ทั้งฝ่ายคอมมิวนิสต์และฝ่ายโลกเสรี จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1975 พรรคประชาชนปฏิวัติลาว ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและเวียดนามเหนือ โดยการนำของเจ้าสุภานุวงศ์ก็ยึดอำนาจรัฐจากรัฐบาลประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของเจ้าสุวรรณภูมา พระเชษฐา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาสำเร็จ และได้เรียกร้องให้เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา ทรงยินยอมสละราชสมบัติ เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาจึงทรงยินยอมสละราชสมบัติ คณะปฏิวัติลาวจึงประกาศสถาปนาประเทศลาวเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการในวันที่ 2 ธันวาคม คริสตศักราช 1975 โดยยังคงแต่งตั้งให้อดีตเจ้ามหาชีวิตเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลระบอบใหม่ สมัยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในวันที่ 1 ธันวาคม คริสตศักราช 1975 กองประชุมผู้แทนทั่วประเทศที่นครหลวงเวียงจันทร์มีผู้แทนเข้าร่วม 264 คน พิจารณารับรองประกาศยุบรัฐบาลชั่วคราวแห่งชาติ และพิจารณาเรื่องต่างๆ กองประชุมมีมติเอาธงดวงเดือนของขบวนการลาวอิสระเป็นธงชาติลาว เปลี่ยนเนื้อร้องเพลงชาติใหม่ ยกเลิกระบอบประชาธิปไตย และสถาปนาเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ยกเลิกบรรดาศักดิ์และฐานันดรศักดิ์ของเหล่าเชื้อพระวงศ์ เลิกการใช้คำราชาศัพท์ที่แบ่งแยกชนชั้น แต่งตั้งเจ้าสุภานุวงศ์เป็นประธานประเทศ ท่านไกรสรพรหมวิหาร เป็นนายกรัฐมนตรี เจ้าศรีสว่างวัฒนา เป็นที่ปรึกษาสูงสุดของประธานประเทศ เจ้าสุวรรณภูมา เป็นที่ปรึกษาสูงสุดของรัฐบาล และมีมติอื่นๆ ในวันที่ 2 ธันวาคม คริสตศักราช 1975 และปิดกองประชุมด้วยผลสำเร็จ แต่ภายหลังพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ก็ได้กุมตัวอดีตเจ้ามหาชีวิตพระมเหสี และอดีตพระบรมวงศานุวงศ์ล้านช้างไปคุมขังในค่ายกักกัน เนื่องจากความขัดแย้งทางการเมือง และต่อมาทุกพระองค์ต่างสิ้นพระชนม์ด้วยโรคมาลาเรีย และยังมีการจับกุมนักการเมืองข้าราชการในระบอบเก่า รวมทั้งประชาชนลาวจำนวนมากเข้าค่ายกักกัน ส่วนใหญ่เสียชีวิตด้วยโรคขาดสารอาหาร และถูกยิงทิ้งระหว่างสงครามกลางเมือง มีผู้เสียชีวิตระหว่าง 20,000 ถึง 62,000 คน ฝ่ายนิยมเจ้าที่ยังจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ต่างลี้ภัยออกนอกประเทศไปตั้งรัฐบาลราชอาณาจักรลาวพลัดถิ่นในสหรัฐ เพื่อหวังฟื้นฟูระบอบกษัตริย์อีกครั้ง แต่ไม่มีประเทศใดรับรอง ประเทศลาวลงนามความตกลงยกสิทธิประจำกองทัพ และแต่งตั้งที่ปรึกษา เพื่อสนับสนุนในการบริหารประเทศแก่เวียดนาม ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดนี้มีการลงนามเป็นสนธิสัญญาอย่างเป็นทางการ ในคริสตศักราช 1977 เวียดนามไม่เพียงแต่ชี้นำนโยบายต่างประเทศของลาวเท่านั้น แต่ยังให้เวียดนามเข้ามาข้องแวะในชีวิตการเมือง และเศรษฐกิจทุกส่วนของลาว ในคริสตศักราช 1979 เวียดนามขอให้ทางการลาวยุติความสัมพันธ์กับสาธารณรัฐประชาชนจีน ทำให้ถูกโดดเดี่ยวทางการค้าทั้งจากจีน สหรัฐ และประเทศอื่น ในปีนั้น เวียดนามมีทหารประจำการในลาว 50,000 นาย และมีข้าราชการพลเรือนเวียดนาม 6,000 คน ความขัดแย้งระหว่างกบฏม้งและสปป.ลาวดำเนินไปในพื้นที่สำคัญของลาวระหว่างคริสตศักราช 1975 ถึง 1996 สหรัฐย้ายถิ่นผู้ลี้ภัยชาวลาวประมาณ 250,000 คน และม้ง 130,000 คนในประเทศไทย ภูมิศาสตร์ลาวที่ตั้งและอาณาเขต ประเทศลาวเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งตั้งอยู่บนใจกลางของคาบสมุทรอินโดจีน ระหว่างละติจูดที่ 14 ถึง 23 องศาเหนือ ลองจิจูดที่ 100 ถึง 108 องศาตะวันออก มีพื้นที่โดยรวมประมาณ 236,800 ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็นภาคพื้นดิน 230,800 ตารางกิโลเมตร ภาคพื้นน้ำ 6,000 ตารางกิโลเมตร โดยลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล เนื่องด้วยตลอดแนวชายแดนของประเทศลาว ซึ่งมีความยาวรวม 5,083 กิโลเมตร ล้อมรอบด้วยชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน 5 ประเทศ เรียงตามเข็มนาฬิกาดังนี้ ทิศเหนือติดกับประเทศจีน 423 กิโลเมตร ทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดนาม 2,130 กิโลเมตร ทิศใต้ติดกับประเทศไทย 1,754 กิโลเมตร และประเทศกัมพูชา 541 กิโลเมตร ทิศตะวันตกติดกับประเทศไทย 1,754 กิโลเมตร และประเทศพม่า 235 กิโลเมตร ความยาวพื้นที่ประเทศลาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ยาวประมาณ 1,700 กิโลเมตร ส่วนที่กว้างที่สุดกว้าง 500 กิโลเมตร และที่แคบที่สุด 140 กิโลเมตร เนื้อที่ทั้งหมด 236,800 ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิประเทศของลาวอาจแบ่งได้เป็น 3 เขตคือ เขตภูเขาสูง เป็นพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลโดยเฉลี่ย 1,500 เมตรขึ้นไป พื้นที่นี้อยู่ในเขตภาคเหนือของประเทศ เขตที่ราบสูง คือพื้นที่ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลเฉลี่ย 1,000 เมตร ปรากฏตั้งแต่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของที่ราบสูงเมืองพวนไปจนถึงชายแดนกัมพูชา เขตที่ราบสูงนี้มีที่ราบสูงขนาดใหญ่อยู่ 3 แห่งได้แก่ ที่ราบสูงเมืองพวน แขวงเชียงขวาง ที่ราบสูงนากาย แขวงคำม่วน และที่ราบสูงบริเวณภาคใต้ เขตที่ราบลุ่มเป็นเขตที่ราบตามแนวฝั่งแม่น้ำโขงและแม่น้ำต่างๆ เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุด ในเขตพื้นที่ทั้ง 3 เขต นับเป็นพื้นที่อู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของประเทศ แนวที่ราบลุ่มเหล่านี้ เริ่มปรากฏตั้งแต่บริเวณตอนใต้ของแม่น้ำงึม เรียกว่าที่ราบลุ่มเวียงจันทร์ ผ่านที่ราบลุ่มสุวรรณเขต ซึ่งอยู่ตอนใต้ เซบั้งไฟและเซบั้งเหียง และที่ราบจำปาสักทางภาคใต้ของลาว ซึ่งปรากฏตามแนวแม่น้ำโขงเรื่อยไปจนจดชายแดนประเทศกัมพูชา ประเทศลาวมีแม่น้ำสายสำคัญอยู่หลายสาย โดยแม่น้ำซึ่งเป็นสายหัวใจหลักของประเทศคือ แม่น้ำโขง ซึ่งไหลผ่านประเทศลาวเป็นระยะทาง 1,835 กิโลเมตร แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำสำคัญทั้งในด้านเกษตรกรรม การประมง การผลิตพลังงานไฟฟ้า การคมนาคมจากลาวเหนือไปจนถึงลาวใต้ และการใช้เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศลาวกับประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากนี้แม่น้ำสายสำคัญของลาวแห่งอื่นๆ ได้แก่ แม่น้ำอู พงสาลีถึงหลวงพระบาง ยาว 448 กิโลเมตร แม่น้ำงึม เชียงขวางถึงเวียงจันทร์ ยาว 353 กิโลเมตร แม่น้ำเซบั้งเหียง สุวรรณเขต ยาว 338 กิโลเมตร แม่น้ำทา หลวงน้ำทาถึงบ่อแก้ว ยาว 523 กิโลเมตร แม่น้ำเซกอง สาละวันถึงเซกองถึงอัตตปือ ยาว 320 กิโลเมตร แม่น้ำเซบั้งไฟ คำม่วนถึงสุวรรณเขต ยาว 239 กิโลเมตร แม่น้ำแบ่ง อุดมไซ ยาว 215 กิโลเมตร แม่น้ำเซน สาละวันถึงจำปาสัก ยาว 192 กิโลเมตร แม่น้ำเซลอง สุวรรณเขต ยาว 115 กิโลเมตร แม่น้ำกระดิ่ง บริคำไซ ยาว 103 กิโลเมตร แม่น้ำคาน หัวพันถึงหลวงพระบาง ยาว 90 กิโลเมตร ลักษณะภูมิอากาศ ประเทศลาวอยู่ในภูมิอากาศเขตร้อน มีลมมรสุมแต่ไม่มีลมพายุ สำหรับเขตภูเขาภาคเหนือและเขตเทือกเขา อากาศมีลักษณะกึ่งร้อนกึ่งหนาว อุณหภูมิสะสมเฉลี่ยประจำปีสูงถึง 15-30 องศาเซลเซียส และความแตกต่างของอุณหภูมิ ระหว่างกลางวันกับกลางคืนมีประมาณ 10 องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัสของอากาศมีประมาณ70-85 ปริมาณน้ำฝนในฤดูฝน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม มี75-90 ส่วนในฤดูแล้ง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเมษายน ปริมาณน้ำฝนมีเพียง10%-25 และปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีของแต่ละเขตก็แตกต่างกันอย่างมากมาย เช่นเขตเทือกเขาบริเวณทางใต้ได้รับน้ำฝนเฉลี่ยปีละ 300 เซนติเมตร ขณะที่บริเวณแขวงเชียงขวาง แขวงหลวงพระบาง แขวงชัยบุรี ได้รับเพียงแค่ 100 ถึง 150 เซนติเมตร ส่วนแขวงเวียงจันทน์และแขวงสุวรรณเขตในช่วง 150 ถึง 200 เซนติเมตร เช่นเดียวกับแขวงพงสาลี แขวงหลวงน้ำทา และแขวงบ่อแก้ว การเมืองการปกครอง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีระบบการปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ทางการลาวใช้คำว่า ระบอบประชาธิปไตยประชาชน โดยมีพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเป็นองค์กรชี้นำประเทศ ซึ่งพรรคนี้เริ่มมีอำนาจสูงสุด ตั้งแต่ลาวเริ่มปกครองในระบอบสังคมนิยม เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม คริสตศักราช 1975 ประธานประเทศ ประธานาธิบดีของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวคนปัจจุบัน ซึ่งมีวาระการดำรงตำแหน่ง 5 ปีคือ ดร.ทองลุน ศรีสุลิศ ดำรงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่ คณะบริหารงานศูนย์กลางพรรคประชาชนปฏิวัติลาว อีกตำแหน่งหนึ่ง ส่วนนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือนายสอนทราย ศรีพันดอน บริหารสภารัฐมนตรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ซึ่งนายกรัฐมนตรีมาจากการแต่งตั้งของประธานประเทศ โดยผ่านการอนุมัติจากสภาแห่งชาติ